ครับ
ครับ
อยากรู้ว่า ผมอะไปจับน้ำแข็งมาก้อนหนึ่งอะเวลาจับออกจากตู้เย็นอ่ะแล้วมันติดมืออ่ะแล้วเวลาดึงอ่ะชอบจับเล่นอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามันเป็นปฏิกิริยาอะไรครับ
อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ เขาเรียกว่าปฏิกิริยาดูดพลังงานครับ
อืม
อืมคือการที่น้ำแข็งนะครับ มันจะดูดพลังงานความร้อนจากนิ้วมือของเรา และทำให้นิ้วมือเราเนี่ยมันเสียพลังงานความร้อนไปนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเรียกว่าอุณหภูมิลดลงอย่างรุนแรงครับ เราจะเจออะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ในแถบยุโรปครับ อ่าเช่นมือ
อ๋อถ้าเราไปจับหิมงหิมะอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดมืออย่างนี้เหรอ
เอ่อที่มันเย็นมากๆนะครับเช่นเสาเสาเหล็กนะครับ
อ๋อก็คือแบบ
มือก็จะติดนะครับ
แล้วดึงออกได้ไหมถ้าสามารถ
เอ่อได้ครับได้
มันสามารถทำให้เป็นแผลได้ไหมครับ
ได้ครับคือมันรุนแรงมากเรียกว่าไอ้ยกตัวอย่างนะครับ
จริงเหรอ
กรณีที่เอ่อมือติดกับกุญแจประตูเหล็ก
อืมอืมอืมอม
มันทำให้บางทีมือลอกไปเลยก็มีครับเรียกว่าปฏิกิริยาดูดพลังงานครับ
อ๋อ อันนี้เกิดขึ้นกับน้ำแข็งอย่างเดียว
เอ่อเกิดขึ้นน้ำแข็งหรือเอ่อวัตถุที่มันเย็นมากๆ
น้ำแข็งแห้งล่ะ
ก็ใช้ได้ครับน้ำแข็งแห้งไนโตรเจนเหลวพวกนี้นะครับ
อ่า
สามารถเกิดได้นะครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ